เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ มาแล้วครับโป้งมาแล้วโอ้โห สวัสดีครับวิ่งเล่นวันนี้นะครับเราอยู่ที่ตรงนี้เรียกว่าอะไร ทางด่วนบางใหญ่นะครับทางด่วนใหม่นะครับเราขึ้นมาได้นิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะมาวิ่งบนถนนนี้กันนะครับก็ ไปกลับ6 โลนะครับเดี๋ยวเรามาลองวิ่งกัน นี่ครับพี่โป้งยังไม่ยอมออกกล้องเรา <laughs> มาออกกันตรงมืดนี้ตรงนี้นี่นะครับ
อ่ะเดินมาอีกหน่อยเดินมาอีกหน่อย
นี่พี่โป้งครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่พี่โป้งนะครับ
สวัสดีค่ะ
เจ้าถิ่น แถวนี้นะครับ พอดีเจอกันเมื่อวานพี่โป้งเห็นเสื้อเราใส่เสื้อปุ๊บ อยากได้ก็เลยซื้อพอดีเรามีพอดีนะครับเนี่ย ก็เลยเอาเสื้อมาให้พี่แล้วก็มาชวนกันวิ่งที่ทางด่วนใหม่ตรงบางใหญ่ตรงนี้นะครับ โอเค
มอเตอร์เวย์ค่ะ
มอเตอร์เวย์มอเตอร์เวย์
บางใหญ่กาญจนบุรี
โอเคครับไปเดี๋ยวพี่โป้งพาวิ่งไป
ไปค่ะ
ครับไป
อันนี้ไปชิวๆนะคะเพจพูดคุยนะคะ
ได้
ไม่เอาเพจหน้านะคะ
ได้ครับตามพี่โป้งเลย นี่
สำหรับ น้องโอ้ยยังไม่ชินเส้นทาง
โป้ง ดีครับมีโกโปรยังถ่ายแสงไม่เห็นเลยเนี่ยนี่พี่โป้งเขามีไฟมาให้ด้วย นี่จะถ่ายพี่โป้งนี่มีไฟ ไม่เห็นนะพี่โป้งเห็นแต่ไฟ <laughs> ตอนนี้เราวิ่งมา1 กิโลเมตรแล้วนะครับ ก็จะเจอจุดที่ต้อง
กลับตัว
กลับตัวไปอีกเส้นหนึ่งนะเพราะว่ามันยังไม่เสร็จ อันนี้หมู่บ้านอะไรโอ้โหติดทางนี้เลย <laughs> ดีจัง ดีหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับ มอเตอร์เวย์ ไปกลับตัวไป นี่พี่โป้งเรามีไฟมาด้วย มีไฟคอยส่องเพราะบนถนนยังไม่มีไฟ กลับนู่นเลยใช่ไหมครับเป็นกลับไหน
เห็นไหม เนี่ยทางกลับตรงนู้น
ทางนู้น
อันนู้นอันนู้น
อันนี้
ถ้าจะไปขึ้นอันสูงสุดต้องกลับตรงนู้น
มันไปได้ไหมครับ
ได้ ระวังพื้น
อ๋อนี่พื้นนี่
ต่างระดับ
ทางต่างระดับ เดี๋ยวเราจะกลับไป วิ่งอีกเส้นหนึ่ง
อันสะพานอันสูงสุด
สะพานสูง
อันสูงสุดค่ะ
สะพานสูงก็ต้องผ่านตรงถนนที่ยังทำไม่เสร็จ ตรงนี้นิดนึง แต่วิ่งได้ อันนี้ลาดไหมเนี่ย นี่ลาดยางหยาบๆอยู่
แห้งแล้ววิ่งได้ไม่ติดรองเท้า
ชัวร์นะ
ชัวร์
<laughs> โอเค
มันแห้งแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปต่อ นี่วิ่งมาจากตรงเมื่อกี้แป๊บเดียวครับ แล้วก็กลับตัว ขึ้นอีกเส้นหนึ่ง
นี่ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ
ถนนใหญ่ ได้ครับ ดูรองเท้าพี่โป้ง นี่
<laughs>
มีออโป3โหเล็กมาก
เบอร์40ค่ะ
แล้ว40เหรอ
ค่ะนี่ 40 หลวมมันนี่
ก็ไม่ได้เล็ก เหมือนจะเล็ก
หลวมนะนี่ใส่ถุงเท้าสองชั้น แต่ชอบหลวม
เหมือนกันครับเผื่อ
เผื่อไว้
ใส่เผื่องานวิ่งไกล
ถ้าใส่คับ เดี๋ยวมันเจ็บนิ้ว
ชนมันชน
ใช่จะ เด็ดเล็บม่วง
ใช่ไปต่อไปต่อ อันนี้เราเดินมาทางลงมาตรงตลาด BB Market นะครับข้างหน้า
นี่ 3 โล
อันนี้เซ็นทรัลเวสเกต
3 โล
3 โลตรงนี้
2 โล
ตอนนี้ 3.15 กิโลเมตรนะครับ มาจบตรงนี้
แล้วเดี๋ยวถ้าขากลับก็อีกเท่านี้แหละพอๆกันไปกลับก็ประมาณตีสักตีกลมๆมา6 โล
ที่เขาแนะนำบอกว่าให้ลงไปแล้วอัดขึ้นมา ตรงนี้มืดจัดเลยอ่ะ โอ้แต่ลมดี ถนนเรียบมาก ทางเรียบมาก นี่ ทางลงมาตรงตลาด BB Market นะครับนัดพบบางใหญ่ตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกต อันนี้มีไฟจากถนนหลักนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงได้มั้ง ประมาณ6 โมง ตลอดเส้นทางมันก็จะมืดๆหน่อยนะครับ มีไฟจากด้านล่างขึ้นมาบ้าง แต่ด้วยตัวถนนลาดยางอ่ะที่มันเป็นสีดำนะมันก็จะแบบ มองไม่ค่อยชัดบางอย่าง บางคนก็เอาไฟมาพี่โป้งก็เอาไฟส่องมาก็โอเควิ่งได้ เราขึ้นที่ฝั่งนู้นนะ เราขึ้นที่ฝั่ง เซ็นทรัลเวสเกต ขึ้นไปปุ๊บแล้วก็เป็นจนสุดแล้วก็ วกกลับเข้ามาเส้นเนี้ยมาถึงตรงนี้เนี่ย 3.4 ประมาณ 3.4 กิโลเมตรมาถึงตรงนี้ ถ้าวิ่งกลับไปอีกนะครับก็จะได้อีก ก็เป็น7ประมาณ7 กิโล นะครับแล้วแต่ว่าเราจะวิ่งเส้นไหนจะวิ่งเส้นนี้เหมือนเดิมก็ได้ แล้ว นี่ครับตลาด BB Market เดี๋ยวเราดันเนินขึ้น พี่โป้งลงมาด้วยแล้ว พี่โป้งจะอัดขึ้นด้วยใช่ไหม
แน่นอน
ดันเนินครับดันเนิน พอประมาณพอประมาณ เดี๋ยวจะเป็นลมกันซะก่อน
หัวใจจะหลุด เดินลงไปก่อน
ดันเนินดันเนิน
รอสว่าง
ใช่แล้วสว่างให้ถ่ายอีกที นี่เราเดินกลับลงมาอีกรอบหนึ่งครับ โป้งบอกขอเอาอีก
ลงไปข้างล่างเลยค่ะ
ได้ครับเอาสุดเลยนะ
สุดแล้ว
อ๋อ ไป ไป
เดินเนี่ยสะใจอ่ะ
ตรงนี้ดันมันมากฮะ เดี๋ยวพาเอ็กมาตอนหลัง
วันนี้เอ็กเห็นเอ็กก็แบบว่า
เอ็กบอกโอ้อยากมา
อิจฉา
อยากมาอยากมา
อิจฉาตาร้อน
ใกล้บ้านด้วย มาแล้วครับ
รีบมานะเอ็กเดี๋ยวเขาเปิดแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้วิ่ง
อดขึ้น
เนี่ยพี่โป้งเขาบอกแล้วเอ็กรีบมานะ เดี๋ยวเขาเปิดให้ใช้แล้วไม่ได้มาวิ่ง
ปรากฏว่าเปิดพรุ่งนี้
<laughs> เปิดไม่ได้ถนนยังไม่เสร็จเลย ดูเพจอีกที ช้าไปนะเนี่ยพี่โป้ง
เย้
สองรอบเอง เขาต้องดันกันเป็น10ไม่ใช่เหรอ
ใช่หรอ
ใช่ใช่
ขอลาออก
มาแล้วครับ ขาแรงเรา
นี่ไงไปพร้อมพี่เขาเลย
ครับ ไอเนินเนี้ย ถ้าดันขึ้นมาแล้วประมาณ300ถึงนู่นก็อาจจะเกือบ400 เมตรนะครับดันได้400 เมตร ฝั่ง BB Market นะ มันจะมีฝั่งตรงนู้นอีก ที่เป็นฝั่งบางจากไปลงบางจากนะครับขาเข้า กาญจนาภิเษกขาเข้านะครับ แถวแถวหน้าหมู่บ้านเราอันนั้นก็ดันได้ เอากี่รอบครับดันกี่รอบ
พักก่อนค่ะ
พักก่อนเหรอ
เดี๋ยวพาไปทัวร์ตรงหน้าบ้านโอ้ย
อ๋อ ใช่ใช่เรายังไม่ได้ไป เราก็กลับมาตรงนี้ก็ได้นี่พี่ขากลับใช่ไหมเรามารอถ่ายรูปตรงนี้นะตอนสว่าง
ได้ค่ะ ได้ ได้
โอเค
ตรงนู้นก็ถ่ายสวย
อ๋อเห็นเหมือนกัน
แต่จะไม่เห็นตึก
อ่าอ่า
ถ้าฝั่งนี้ เห็นตึก
อ่า เป็นคอนโดมิเนียม
เดี๋ยวจะพาไป
เซ็นทรัล
หน้าบ้านเจ้าของเพจค่ะ
ข้างหลังนู้นก็เซ็นทรัลข้างล่างนี่คือถนนกาญจนาภิเษก นี่พี่เขาดันเนินอยู่ขาแรง นี่
ยอดค่ะ
ขาแรงดันเนินครับไป นี่ แหล่งรวมขาแรงแห่งใหม่
สุดยอดค่ะ
ไปครับ ดันเนินดันเนินดันเนิน ต้อง <laughs> สู้ครับ
สุดยอดค่ะสู้ๆ
โอ้โหไปครับไปต้องผลักต้องดันกันเลยครับ อันนี้ดันกันดันของจริง
อันนี้ดันของจริง ดันของจริงค่ะเอามือดัน
เออ อ๋อแต่นี่เขากั้นเนาะต้องข้ามเอา
ดัน ใช่ก็ข้ามเหมือนอย่างนี้ข้ามง่ายกว่าอีกทางตรง
อ๋อ อ่าใช่
ตรงที่เราข้ามมาทางโค้งยากกว่าเยอะ
ยากกว่า
อันนี้ข้ามง่ายรอจังหวะแล้วก็วิ่งข้าม
อืม เดินมาซอยบ้านเรา นี่ บ้านเราซอยนี้นะครับ แล้วก็วิ่งออกมา ถ้าอยากมาขึ้นตรงนี้ก็มา
บ้านเอ็กก็อยู่ซอยนี้ป่ะ
ดักขึ้น อยู่หมู่บ้านเดียวกัน
หมู่บ้านเดียวกัน
ครับ เดี๋ยวลงมาถึงตรง ปั๊มบางจากนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสะพานลอย ทำใหม่ยังไม่เสร็จ พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมครับ
ช้าๆค่ะ
ไปเลยตามความเร็วพี่เลยไปครับ
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter, I got no filter.
มันไปลงตรงนู้นอ่ะ
อันนี้ก็อีกเส้นหนึ่งนี่ข้างล่างนี่ก็วิ่งได้
อันนี้มีขึ้น กับลง
ขึ้นกับลงอันนี้มีขึ้นกับลง
อันที่มีคนวิ่งอ่ะ
อ่าฮะ
ไปลงประมาณแถวแถวหน้าวัดมะเดื่อ
อ่า
ตรง โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประกันสังคมอ่ะ
อ๋อยาวไปถึงนู่นเลย
แต่อันเนี้ย
อันนี้ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
อันนี้ยังไม่เสร็จ
ขุดอยู่
นี่
ขุดอยู่หน้าหมู่บ้านพี่
สายๆก็ <laughs> ถึงหน้าหมู่บ้าน สายๆก็เนี่ยวิ่งได้ เลือกเอาเลยว่าจะวิ่งตรงไหนบ้างนะไปนู่นมานี่
ใช่
กลับนี่ไปนู่น
ใช่ ถ้ามีเวลาอยากซ้อมยาวสักแบบ
และทาง
ฮับหนึ่งเนี้ยนะ วิ่งไปเลย
ได้เลย
วิ่งไปวิ่งกลับวิ่งไปวิ่งกลับ
ได้เลย แต่ตรงโค้งนู้นก็คือมาจากปั๊มตรงนู้นใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มาลงแต่ว่ามันจะลงนู่นป่ะครับอันนั้น ลงไหม
ขึ้น
หรือว่ามาบรรจบกันมันนี่บรรจบกันตรงนี้
มันจบกันตรงนี้
อ๋อบรรจบกันกับฝั่งนู้น ฝั่งมาจากรัตนทิเบศ
ตรงที่เราขึ้นมาตรงทางที่เราขึ้นมาคืออันโค้งล่าง
ตรงล่างนี้
อันล่างใช่
อ๋อคือนี้เราบรรจบกับฝั่งนู้น
แล้วก็แล้วมันก็จะมาบรรจบกับอันนี้
ฝั่งนี้ โอเค ขึ้นได้หลายทางนะตอนนี้ เพราะไงครับทุกสายก็จะไปรวมกันที่ตรงนู้น ไปเปลี่ยนสายกันที่ตรงที่ยังไม่เสร็จ
ใช่ ตรงนั้นจะมีด่านอีกหน่อยจะมีด่านเก็บเงิน
ใช่น่าอยู่ตรงนั้นอันนี้ยังไม่เสร็จครับอีกนานตรงนี้อีกนานยังวิ่งได้อยู่ มุมเนินที่เข้ามาแล้วก็แบบถ่ายรูปกันเนี่ยก็จะเห็นอีเกีย
อันนี้เป็นจุดรวมพล
จุดรวมพล แยกรวมพล สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่มีนักวิ่งมาเยอะอยู่นะ สวยเนี่ยตรงเนี้ยนะ
ใช่ถ้าถ่ายมุมเนี้ย
เนี่ย เดี๋ยวรอสว่างสว่างหน่อย
เดี๋ยวรอแสงรอพระอาทิตย์ขึ้น
นี่ อันนี้เราก็ถ่ายแต่แบบยังมืดๆอยู่ นี่เป็นแยกนะครับ ฝั่งนี้ลงทาง VV Market
นี่ตรงนี้ตลาดบางใหญ่
ฝั่งนี้ไปลงตลาดต้นไม้การ์เด้น นี่ครับอันนี้เรา มาถิ่นนี้เราต้องดูเจ้าถิ่นก่อนนะครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อวชิรวิทย์ครับ
ชื่อพี่ วชิรวิทย์นะครับ
ครับชื่อวิทย์
ขาพี่วิทย์ขาแรงรุ่นไหนพี่
60ครับ
โอ้แสดงว่างานนัดพบนี่ก็ต้องมาเอาถ้วย
<laughs> มาครับมา ได้ที่สอง
โอเค
เพราะว่ามันไม่มีรุ่น60ไงนัดพบมันแบ่ง 50 อัพได้รุ่นโหดมาก
รุ่นมันโหดนะ รุ่นโหดมาก
ครับ
โอ้โหผมก็
จบที่ งาน เดี๋ยวนะงานล่าสุดที่พระราม8เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับ
จบที่ชั่วโมง29ฮาฟมาราธอน
โอ้โหสุดยอด
เป็นแต่ไม่ติดถ้วยนะครับ
มาขาแรงมาเยอะ
ไม่ติดโอ้โห
ชั่วโมง29รุ่น
รุ่น 60 ครับ
50 รุ่น 60ยังไม่ติดเลยเหรอ
ครับไม่ติดครับ แข็งมาก
โหดมากโหดมาก
แข็งมาก
โอ้โห
แล้ว ที่หนึ่งนี่ชั่วโมง26
อืม
ที่สองก็26มันชนะกันวินาทีโอ้โหดากันมาเลยรุ่น
มันต่อกัน ถ้าเป็นงานอื่นก็เรียบร้อยสบาย
ครับงานอื่นก็สบาย
นะ งานอื่นสบายโอ้โห
งานอื่น ชัวร์
รุ่น60ครับ
ATM ก็ ติดที่3ได้รางวัลกรุงเทพมาราธอนก็ติดที่ 4
นี่
ก็คืองานใหญ่ๆ
ใหญ่ๆติด
ครับเขาชะโงกก็ติดที่2
ปกติพี่ซ้อมที่ไหน
นนท์วิทย์ครับ
อ๋อลูกฟ้า
ลูกฟ้าครับ
แก๊งลูกฟ้า
ในเพจมันเป็นลูกฟ้า
ลูกฟ้าเมืองนนท์
ใช่ลูกฟ้าเมืองนนท์ครับ
โอเคแต่ว่าอันนี้ก็มา
อันนี้ก็มาดันเนินเพื่อ
อันนี้มาดันเนิน
ไปบุรีรัมย์ ที่27บุรีรัมย์
ถ้าลงคอร์ดก็วิ่งที่นู่น
ใช่ครับลงคอร์ด
ไปจอมบึงด้วยหรือเปล่า
จอมบึงไม่ได้ไปครับ จอมบึงสมัครมาแล้วแต่ไม่ได้ไปพอดีตรงงานแต่งงานลูกชาย เลยต้องทิ้ง
แต่ว่าตรงนี้จะเหมาะกับดันเนินมา
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ถ้าวิ่งยาวๆอะไรก็ไปลู่ไปเลยลงคอร์ดอะไรไป
โอ้ยขอบีบพี่เขาไปจอมบึง
พี่เขานี่ไงเดี๋ยววะ พี่เขาเอาไปแล้วให้พี่เขาไปแล้วให้พี่ที่ลูกฟ้าเหมือนกัน
พี่เอาไปแล้ว
ครับ
อันนี้ทีมงานเช็คค่าฝุ่นเหรอครับเท่าไหร่พี่
150
มัน vary ไปเรื่อยๆตอนนี้ดูสภาพทั่วไป
ก็สูงอยู่
มันแรงว่ามันเริ่มปกคลุมแล้ว แต่เมื่อตอนเริ่มมันแค่40กว่าเอง
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้80กว่า
เริ่มมาเยอะ
เริ่มเยอะแล้ว
ใช่ใช่
พอมันเริ่มมา
ฝุ่นเยอะมากวันนี้ฝุ่นเยอะจริง
ๆแต่เมื่อตอนเริ่มปี5 30กว่านะ40กว่า
อ๋อไม่เยอะ
ตอนนั้นยังแรงไม่เยอะเนี่ยพอ
ยิ่ง
มันพัดมาแล้ว
ใช่ยิ่งสาย
ยิ่งสายยิ่งฝุ่นเยอะครับ
80กว่าแล้ว
อันตรายอันตราย
เริ่มมีแสงแล้วสวยแล้ว สว่างแล้วครับตอนนี้
แต่ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ
7 โมงได้เวลากลับบ้านแล้วครับพอดี แล้วก็เดินลงไปนู่นข้ามสะพานลอย7 โมงกว่า นี่ก็
เดี๋ยววันหลัง
มาใหม่ วันหลังชวนเอ็กมาด้วย เดี๋ยวชวนพี่ในหมู่บ้านมาหลายคนเลย
มากันทั้งหมู่บ้านเลยค่ะไม้หมดเลย
ชวนกันมาครับวิ่ง
เป็น
ดันเนิน
เป็นแหล่ง
แหล่งรวมมานะขาแรง
แหล่งรวมขาลอย ขาอ่อน
ขาแรงและขาหลอยจะอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้เราก็ถ่ายรูปไปแล้วนะก็พอประมาณ
ล้านกว่ารูป
แบตหมดโอ้โหเสียดายแบตโทรศัพท์ไม่ได้ชาร์จ เดี๋ยวมาถ่ายใหม่ไม่เป็นไรครับวันหลัง
เดี๋ยววันหลังเรามาใหม่ เพราะว่าวันนี้เรายังไม่เห็นดวงอาทิตย์ด้วย
ใช่
ฝุ่นเยอะจัด
เยอะมาก
ฝุ่นมันเยอะมาก
ฝุ่นเยอะนะครับฝุ่นเยอะจัดเลย
อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แล้วก็เมื่อกี้วิ่งไปได้ประมาณ6 โลมั้งนะพี่พวกเรา เน้นถ่ายรูป ถ่ายรูปพูดคุยกันนะครับ
สนุกค่ะวันนี้สนุกมาก
ยังไม่ได้รู้จักพี่โป้งเลยคุยกันตั้งนานพี่โป้งเดี๋ยวจะไปงานไหนนะ
พี่มีจอมบึง
จอมบึง
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้านี่เอง
เอาใจช่วยด้วยนะคะ
ลง 42 สุดยอด
จะไปเดินเล่นค่ะ
<laughs>
ใช้เวลาให้คุ้มค่ามากที่สุด
ไปเชียร์
เขาให้7 ชั่วโมง
ก็ใช้เต็มที่
ใช้เต็มที่ค่ะ
พี่โป้งไป
6 ชั่วโมง59 นาที
<laughs> ไม่รีบนะ
ไม่รีบค่ะ
คุ้มอ่ะวิ่งคุ้มเนี่ยอย่างเงี้ย
แวะทุกซุ้ม
แวะทุกซุ้มใช้เวลาให้คุ้มนะครับ
ใช้เวลาให้คุ้มค่ะ
พี่โป้งก็อยู่แถวนี้แหละนะบ้านพี่โป้ง
ค่ะอยู่ข้างหลังเวสเกตเนี่ย
แถวเวสเกตนะครับก็วิ่งเนี่ยปกติพี่โป้งก็วิ่งอยู่แถวนี้เลย
ก็มาเจอกับคุณโอ๊ยด้วยความบังเอิญเมื่อวานนี้ค่ะ
ใช่มาเจอเมื่อวานเลย วิ่งผ่าน
เจอแล้วก็เห็นเสื้อก็กระชากเสื้อเขาเลยค่ะเสื้อสวย
วิ่งตามเลยใช่ไหมหยุดก่อน
วิ่งเขาวิ่งกันอยู่เพจค่ะพี่ต้องหวดตาม
เลยเพื่อจะอยากได้เสื้อ ตลกมากเลย ดีครับ ก็เนี่ยวิ่งอยู่แถวนี้แหละก็มาเจอกันนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามเชียร์พี่โป้ง อาทิตย์หน้าเนาะวันอาทิตย์ใช่ไหม
ไม่อยากให้ติดตามเลยอาย
เดี๋ยวติดตามเดี๋ยวเอารูปมาให้ผมด้วยเดี๋ยวผมลงเพจให้
เดี๋ยว กลัวจะดี
แล้วจะใส่เสื้ออะไรลงอ่ะจอมบึงอ่ะ
อ๋อ
เสื้อกล้าม
มันมีเสื้อแล้วค่ะ
อ๋อมีเสื้อแล้ว
ทีม
อ๋อเสื้อทีมอะไร
ไปในนาม DR ค่ะ
อ๋อ Drunker Runner
ค่ะ
Drunker นี่เขามีหลายที่ไหม
เยอะมากมีทั่วประเทศเพราะว่าตอนนี้พี่ไปในนามของ DR ใต้พี่กับ ไปกับกลุ่ม ขอตอคือเขาก็จะเป็นสายใต้เป็น DR สายใต้
อ๋อ DR สายใต้
ค่ะ
อ๋อ
ไปในนามเขา เราก็เลยต้องใส่ DR ลงสนาม
Drunker Runner นะครับเดี๋ยวพี่โป้งก็จะไปในทีม Drunker Runner ไปเชียร์กัน
เดี๋ยวไว้เอารูปมาฝาก
ดีครับเดี๋ยวมาลงเพจด้วย ถ่ายรูปมาฝากเยอะ
ๆเพียงขอให้จบ
ขอให้จบก่อนตอนนี้
ขอให้จบพอ
ซ้อมเท่าไหร่ซ้อมเท่าไหร่นะวีคหนึ่งซ้อมกี่โล
ซ้อมวันละ10 โล
วันละ10 โล
แต่ลง full
แต่ลง full ครับ
ซ้อม fun run แต่ฝันไป
ไม่เป็นไร
full อันนี้เป็นคติประจำใจค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าซ้อมแบบนี้จะจบภายในเวลาได้หรือเปล่า
ไม่เอากดดัน
กดดันนะเราจะรอดูนะซ้อมแบบนี้จะได้มาเล่าให้ฟังได้ว่า ถ้าซ้อมแบบนี้เราไปวิ่งแล้วจะเป็นยังไงบ้างจะไปเจออะไรบ้าง
เขาบอกว่าอย่าหาทำซ้อม fun run แต่ฝันไป
เดี๋ยวดู แต่รูทมัน เรียบไงเรียบเยอะนะมันไม่ได้มีเนินอะไรมากหน่อยก็วิ่งสบายหน่อย
ไม่โหดเหมือนบางแสนบางแสนนี่เข้าก่อน cut off 8 นาที
โอ้โหบางแสนนี่ลากเลือดครับ
พอดีเจ็บด้วยเจ็บเข่าอยู่
เดี๋ยวเอาคู่นี้ไปใส่ Adios Pro 3คู่นี้ใช่ไหมครับที่จะไปแข่ง
ไปบางแสนก็ไปคู่นี้มา ซื้อเพื่อไป full โดยเฉพาะ
โอเค ตอนนี้เราก็เดิน ลงมาจะสุดทางแล้ว เดี๋ยวข้าม สะพานลอยกลับไปฝั่งเวสเกตที่เราจอดรถไว้นะครับ แล้วก็บ้านแล้ว โอเค วันนี้สำหรับวิ่งเล่นนะครับ ก็ยินดีได้รู้จักพี่โป้งนะครับรู้จักเพื่อนใหม่
ค่ะยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านค่ะ
ครับโอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe วิ่งเล่นของเราด้วยนะครับ
subscribe ค่ะ
โอเค บ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบาย